อ่านะคะทุกคนตอนนี้นะครับถึงนครนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าฝนฟ้าอากาศก็เออไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แต่ว่าก็ ไม่ได้มีแบบ <laughs> ไม่ได้มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีผลต่อชีวิตนะครับเออ <laughs> ว้าว ฝนนะฮะเออ
เจ๊ลงมา
<laughs>
เจ๊ลงมาเร็วมันเปียก
อ่าคุณนายครับลงมาได้แล้วครับ
มานี่เร็ว
เออ <laughs> นี่เลยนะครับ
ๆเด็กเปรต
เนี่ยร่มกันหนึ่ง
อุ้ย
เอาร่มไหมไม่เอาหรอก
ได้ตา ไป
ไป นี่เหรอพี่
มี
ขอครับอันหนึ่ง
อ๋อ ร่มก็อยู่ข้างแกนะแต่แกก็ไม่เอา
ขาตั้งไลท์
แต่ต้องต้องเอาลงมาเลยเหรอ
อยู่ข้างหลังครับ เอออยู่ข้างหลังรถครับเฮ้ย ได้ไหม อ่าอยู่นครนายกอุ้ยทุกคนน้ำสวยมาก อุ้ยน้ำไหลแรงเหรอพี่ตาอยากเล่นอ่ะเราไปซื้อชุดเล่นปะ
เอาดิ
นี่ไป ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกัน
ไปกันเลย
ไปทางไหนครับ
ไปนู่นเลยไปทางนู้นไปหา
โอ้ย น้ำไหลแรงมาก เฮ้ยแต่มันอากาศดีอยู่นะพี่แพรรี่ อุ้ยเหี้ย เกือบ เฮ้ยเขามีแบบอันนี้ด้วยว่ะ นี่ทุกคน น้ำไหลน้ำไหล ซูมให้ดูใกล้ๆนี่ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน
เออแปดร้อย นครนายกจ้าธรรมชาติดีเวอร์ต้นไม้เยอะเวอร์เขาเจ้าเข้าใจให้หนูหน่อยนะคะทุกคน
ครับ ครับผม
เออ เอามาแล้ว คุณนึกว่าแม่แดง เหมือน <laughs> เหมือนมากเลย ป้า ทุกคนสวัสดีค่ะเขาเจ้าเข้าใจให้หน่อยนะคะใครใจดีจดกดตะกร้าด้วยแม่เร็ว ตะกร้ามีนะคะกวนมีทอดมีฟิตไดมีมาเลย กวนมีทอดมีฟิตไดมีตาโนดไปก่อนเลยทอดกวนมีทอดมีนะจ๊ะ
แต่ว่าไม่มีเสื่อนะครับ
มีค่ะเดี๋ยวป้าป้ามีมา
อ๋อ โอเคครับ
อ่าขอเสื่อกับหมอนด้วยนะจ๊ะ
ฮัลโหลโตอยู่หน้าร้าน
เออ
โตลูกค้าอยู่หน้าร้าน
ไปค่ะ ทุกคน
ลงมานี่หน่อยนึง
กด กดตะกร้าให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะรัวๆนะคะขอบคุณค่ะไปกดตะกร้ากดตะกร้าหน่อยเออกวนมีทอดมีฟิตไดมีแล้วแม่ช่วยกันหน่อย ขอใจให้หนูด้วยอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหมวกอุ้ยหมวกเท่มากเลย หมวกเท่มากเลยค่ะคุณแม่เก๋ๆกูดไอเดีย ไปกวนมีทอดมีฟิตไดมีกดตะกร้าก่อนไป คุยกันจอยๆ คุยกันจอยๆนะคะคุยกันจอยๆจ้ะ ฝากอุดหนุนสินค้าด้วยนะจ๊ะมาเลยเร็ว มาเลย ได้เสียงได้ยินเสียงนี้แล้วก็มาเลย ไป ได้ยินเสียงนี้แล้วก็มาเลยจ้าทุกคน
อนุญาตนะคะครู
เจ็ดร้อยหกสิบท่านนะคะเออ
เออมาละ
นะคะสวัสดีค่ะคุณพี่เลียงทิพย์สวัสดีค่ะ
พลังมาอีกที
ไป
นวดกี่ชั่วโมงครับ
หนูจะนวดกี่ชั่วโมงดีล่ะชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ชั่วชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งพอแล้ว
ชั่วโมงเดียวโอเคค่ะจบหกโมงสิบนาที
เออ
ประมาณนี้
โอเคครับ
ใช่ส่วนลุงเล็กน่านั่งไหมน่านั่งค่ะก็ดูนู่นดูนี่ไปชมวิวไป ชมวิวชมใจอะไรใดๆไป กดตะกร้านะคะกดตะกร้าก่อนเลยแม่เร็วช่วยกัน หนึ่งออเดอร์แรกต้องมาไปกวนมีทอดมีเร็ว กวนมีทอดมีฟิตไดมีค่ะกดตะกร้าเลยพี่หน่อยขอบคุณค่ะ ฟันขาวสวยจังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณหนูมั่งมีนะคะสวัสดีค่ะไป
ได้ค่ะอันนี้ อันนี้ไปเลย เอียงไปเลยเอียงไป
เออไปทางนู้นดีกว่าเออไปอ่ะไป
ค่ะ ไปอีกค่ะ
ไปไปไป
เอาขึ้นไปอีก โอเคนั่นแหละค่ะอาหารเช้ามาเลย อ่านวดชั่วโมงเดียวหนูเน้นตรงไหนไหมลูก
น้องพี่ตารองเท้ามาครับเดี๋ยวเอาเก็บตรงนี้ให้
เน้นหลังเลยเอาหลังเลย
นี่ตาเหมือนคนแก่เลยฮะ
คว่ำเลย
เอออ่ะไปเออเออ
เออ
เออ กดตะกร้าเลยค่ะ
โอ้
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะขอจอขอใจเลยสามหมื่นใจ ไปตอนนี้ประกรณ์นั่งงงอยู่ตอนนี้ เออเอามาแล้วเจ๊เจ๊มาไม่ถูก
ออกมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเก้าร้อยท่านสวัสดีค่ะกดตะกร้าให้หนูหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะหนีลงไลน์แล้วนะจะไปนวดก่อนถ้าไม่มีคนอุดหนุนสินค้า กดตะกร้าก่อนแม่เชียงใหม่ น่านน้ำท่วมแล้วโอ้ภาคเหนือน่าน่าสงสารมากเลยอ่ะชาวบ้านเดือดร้อน
น้ำท่วมอีกแล้วเหรอ
น้ำท่วมที่น่าน
โหเกือบแล้ว
ที่อำเภอนั่นแหละอำเภอที่เราจะไปเที่ยวแหละพวกอำเภอ
คง
ไม่ใช่เขาเรียกอำเภอเลยว่าอำเภอ ที่น่านเนี่ยเชียงรายก็ท่วม
อุ้ยตอนแรกจะไปแล้วนะตอนแรกที่จะไปแล้วตอนเมื่อกี้
มันจะท่วม
สิงหามันหยุดทันไหมอ่ะ
อืม ปัวเอออำเภอปัว
กลัว
น้ำท่วม อำเภอปัว วังผา ไป
ปวดหลัง กับคอบาไหล่ใช่ไหมลูก เป็นเอเนาะเอาไปใช้ยืดเส้นไหมเพิ่มน้ำมันห้าสิบบาท
เออเอาไป เอออะไรล่ะลูกทุกอย่างโอเคหนูลูก
เอาเอายาหม่องไหม ไม่เอาอะไรเลยใช่ไหม ค่ะได้
ไปเลย
เออเออ
ไปเลยไปเลย
มามาตรงนี้ตรงข้างๆเขานี่ตัวเอง
เออตรงนี้อ่ะฟอร์ดอันนี้ไปขยับไปนี้ไปหน่อย
นี่ตัวเองขึ้นตรงนี้เลยมันขึ้นตรงนั้นมันขึ้นยาก ขึ้นขึ้นมานี่นะ
ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะเดี๋ยวคืนนี้ดึกๆแล้วค่อยมาคุยกันดีกว่าไม่ว่างเลย เดี๋ยวขอนวดก่อนแป๊บนึง ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวดึกๆเจอกัน เดี๋ยวดึกๆเจอกัน ทุเรียนล้วนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดึกๆค่อยเจอกันเด้อ เดี๋ยวกลับมาใหม่ซัมนี่ก่อน เดี๋ยวเจอกันดึกๆค่ะ เดี๋ยวกลับไปถึงกทมก่อนค่อยว่ากันเด้อ อุ้ยมีคนซื้อด้วยขอบคุณค่ะ โอ้ยังทันอยู่หนึ่งบ้านขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ดึกๆดึกๆ